กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coin Channel นะครับผม Coin Channel นะครับก็ให้ข้อมูลความรู้นะครับแล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับของช่วง สมัยรัชกาลที่เก้านะครับแล้วก็ยุคต่างๆนะครับรวมไปถึงเหรียญจีนด้วยนะครับผมเงินตราต่างประเทศนะครับที่มีการเล่นหากัน ในกลุ่มนักสะสมนะครับก็มีราคา นะครับวันนี้นะครับ เห็นเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้ก็มีราคาเล่นกันนะครับในกลุ่มนะครับซึ่ง เดี๋ยว เรานะครับ จะมาให้ข้อมูลความรู้แล้วก็มาบอกราคาที่แท้จริงกันด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าคือเหรียญอะไรนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ แต่ไม่ใช่เหรียญห้าบาทที่ ถูกผลิตใช้กันในปัจจุบันนะครับ ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆเหรียญบาทเลยนะครับกลมๆแต่ว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าเหรียญ อ่าหนึ่งบาทนะครับก็คือเป็นเหรียญห้าบาทกลมนั่นเอง แล้วก็เป็นเหรียญที่เป็นขอบเฟืองนะครับ ก็ระวังในส่วนของเหรียญเหรียญเก๊เหรียญปลอมมาด้วยนะครับในช่วงนี้ระบาดหนักนะครับในกลุ่ม อ่าดูขอบเฟืองแบบนี้เป็นหลักนะครับถ้าเป็นขอบเฟือง ที่ผสมนิกเกิลกับทองแดงนะครับแบบนี้นะครับก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นเหรียญที่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูรายละเอียดในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะเป็น เหรียญในช่วง รัชกาลที่เก้านะครับก็เป็นรูปของพระองค์ท่านนะครับอยู่ที่ บริเวณหน้าเหรียญนะครับก็เป็นบล็อกพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับผมเป็นเหรียญที่มีขนาดหนาครับเหรียญนี้ ก็จะมีข้อความนะครับในฝั่งของด้านซ้ายมือนะครับว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็รัชกาลที่เก้าในฝั่งด้านขวามือนั่นเอง แต่เป็นเพื่อนพลิกกลับมานะครับอ้าวเป็นเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ปกติแล้วเหรียญห้าบาทนะครับที่ถูกผลิตใช้กันทั่วไปนะครับจะเป็นเหรียญ อ่าที่เป็นวัดเบญจบพิตรดุสิตวนารามนะครับผมแต่ใน แต่ในส่วนของปีสามสิบนะครับก็จะเป็นเหรียญในส่วนของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนนะครับให้ ตามยุคตามสมัยนะครับผมให้เป็น นะครับวัดเบญจบพิตรดุสิตวนารามนั่นเอง เหรียญห้าบาทแบบนี้นะครับถูกวงการนักสะสมนะครับเรียกกันว่า เหรียญห้าบาทเรือหงส์นั่นเองนะครับผม ซึ่งเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะครับจะถูกผลิตด้วยกันแค่สองปีเท่านั้นนะครับผมก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบดังนั้นนะครับมันก็จะมีร้านชื่อดังต่างๆที่ชอบมาประกาศรับซื้อ เหรียญห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับซึ่ง ผมบอกเลยเลยได้ว่านะครับเป็นเหรียญที่หายากเอามากๆเลย น่าจะมีแค่ไม่กี่เหรียญนะครับที่อยู่ในประเทศไทยณตอนนี้นะครับผมมูลค่าก็ปาเข้าไปหลักล้านแล้วนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าแล้วปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบกับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับณตอนนี้นะครับมีราคาเล่นกันเท่าไหร่นะครับผม ต้องบอกกับเพื่อนๆ เอฟ ซี อย่างนี้นะครับว่าวงการนักสะสมนะครับที่เขาเล่นหาเหรียญกันนะครับเขาก็จะเล่น เหรียญที่ มีจำนวนการผลิตที่น้อยนะครับแล้วก็หายากนั่นเอง ถ้ามีการผลิตเยอะๆนะครับรับรองได้ว่าไม่มีราคา เท่าไหร่นะครับผมซึ่งถ้าสภาพสวยๆแบบนี้นะครับก็อาจจะเล่นอยู่กันแค่สิบถึงยี่สิบบาทนะครับตามจำนวนการผลิตนั่นเองราคาไม่สูงมากนะครับแต่ นะครับแต่ก็ถือว่ายังเป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากณปัจจุบันแล้วนะครับผมซึ่ง อ่าใครที่มีเยอะๆนะครับอยากแบ่งมาให้กับทางช่อง Coin Channel ก็แบ่งมาได้นะครับผมแต่ถ้ามีเหรียญสองเหรียญแนะนำให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเก็บสะสมไว้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้นะครับเหรียญห้าบาทเรือหงส์แบบนี้นะครับ หายากเอามากๆแล้วนะครับในปัจจุบันนี้นะครับผม โอเคนะครับก่อนจะ จากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อ ให้เป็นข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านอื่นๆด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Coin Channel กันด้วยในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!